แล้วแขนแขนผมมองมันสูง
หลังที่กำบังข้างที่ถนัดนะครับหลังที่กำบังข้างที่ถนัด ในระยะ ยี่สิบห้า หลาไปถึง แนวยิงค่อยชักปืนขึ้นยิงครับจัดท่าทางไว้ก่อนแนวยิงพร้อม
ห้าหรอ
สิบ หกนัดสิบวินาที แนวยิงเตรียมตัวระวังเริ่มยิง
หกแขนน่ะ เหรอ
อืม
เข้าได้ไหม ฮะ
แขนสอง แขนสอง
กดสไลด์ ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุดยืน ยี่สิบห้า หลาไปจุด
ทีนี้หมดสิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้ว
ยิงที่ระยะยี่สิบหลา
ไหน
จุดขาวๆข้างหน้านะครับ
ทีนี้
อ๋อทีมเนี้ยยากเพราะผู้หญิงนี่ดึงเยอะ
อันนี้ก็ยิ่งไม่ได้ด้วย
มันก็ไม่ได้แล้ว
จะใช้กระสุนหกนัด เวลาลดเหลือแปดวินาที
ก็มือหนึ่งมือหนึ่งต้องจับอย่างเงี้ย
กระสุนหกนัดเวลาแปดวินาทีในท่ายืนยิงสองมือนะครับ ท่ายืนยิงสองมือแนวยิงพร้อม เตรียมตัวระวัง เริ่มยิงจับด้ามปืนไปครับ
อ๋อจริงจริง แกยิงของหัวไส้เดือนอยู่นี่
หืม
แกก็ยิงของหัวไส้เดือนอยู่นี่ ไม่ถึงเป้า
โอ้